กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium กศน.ตำบลสบตุ๋ย
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการการประเมินคัดเลือกกศน 5D Premium ประจำปีงบประมาณ 2565 ดิฉันนางรวิกาใจไหว ครูกศนตำบลสบตุ๋ย ขอเชิญรับชมวิดีทัศน์กศน 5D Premium ได้เลยค่ะ
กศน.ตำบลสบตุ๋ย สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองลำปาง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดลำปาง ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.เกตแก้วอริยเลิศเมตตา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำปาง โดยมีนางรวิกาใจไหว เป็นครูกศน.ตำบลสบตุ๋ย ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปีงบประมาณ 2565 ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลสบตุ๋ย เป็นผู้ที่ตระหนักรู้หน้าที่ รู้บทบาท รู้เวลา และเต็มใจในการบริการ โดยบุคลิกยิ้มแย้ม แจ่มใส พร้อมใฝ่รู้ใฝ่เรียน ค้นหาอ่านความรู้อยู่เสมอ และมีจิตอาสาช่วยเหลืองานในชุมชน นอกจากนี้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ชัดเจน และมีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพอย่างเต็มที่ กศน.ตำบลสบตุ๋ย มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 65 คน แบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 16 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 47 คน การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป ไม่น้อยกว่า70%การเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET คิดเป็น75%การเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน คิดเป็น88.70% จำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา คิดเป็น73.33% ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลสบตุ๋ย มีอาคารเป็นเอกเทศ มีสภาพมั่นคง มีความเป็นสัดส่วน และได้มีการปรับปรุงกศน.ตำบลบริเวณโดยรอบ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ และยังสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วย อีกทั้งมีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยีให้บริการ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อออนไลน์ มีมุมสำหรับศึกษาค้นคว้า เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการทำแชมพูสมุนไพร ทำให้ผู้เรียนที่ได้รับการอบรม สามารถผลิตสินค้าที่มีความน่าสนใจ เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และพัฒนาต่อยอดอาชีพเดิม สามารถจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเรียนรู้มาจำหน่ายหน้าร้านขายของชำในชุมชน โดยจัดจำหน่ายในช่วงเย็นของทุกวัน ซึ่งเป็นการส่งเสริมและเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้เรียนอีกด้วย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลสบตุ๋ย มีภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ ในการร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบล เช่น กลุ่มเครือข่ายเขลาง กลุ่มชุมชนท่าเขาน้อย ซึ่งได้มีการร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม มีการนิเทศการประเมินผลการจัดเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งมีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีการทำข้อตกลงร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอีกด้วย
สวัสดีค่ะ My name is วิมลสำเลียงจิต ข้าพเจ้า ได้ศึกษาที่กศน.ตั้งแต่ระดับประถม จนถึงระดับม.ปลายเนาะ ในการ ที่ได้รับจากศูนย์การศึกษาคือมีกิจกรรมมี การดำรงชีวิต กิจกรรมหลายๆอย่าง อย่างเช่น การเรียน การทำงานฝีมือ เราได้ ส่งออกไปขายตามอำเภอ ตามชุมชนต่างๆ โดยที่คุณครูหวานหรือละวิกาเป็นผู้ที่ ช่วยจัดทำกิจกรรมโครงการต่างๆ เข้ามาในชุมชนท่าขน้อย ทาง นักศึกษาและประชาชนในชุมชนท่าขน้อยได้มี อาชีพ มี งานทำค่ะได้ความรู้ตรงนี้มากๆเพราะคุณครูหวานหรือครู ละวิกา นะคะ ขอบคุณมากที่ให้ความรู้ แก่ชุมชนท่าขน้อย
ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลสบตุ๋ย มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนและประชาชนในชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนื้อหาบทเรียนออนไลน์ใน Google Sites ตามโครงสร้างหลักสูตรของสำนักงานกศน.การจัดการเรียนโดยใช้ Google Classroom นอกจากนี้ได้เรียนรู้การสร้างแอปพลิเคชันระบบช่วยเหลือผู้เรียน และนำมาใช้ในการประกอบการจัดการเรียนการสอน และช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน สามารถทราบข่าวสาร การลงทะเบียน การดูผลการเรียน อีกทั้ง กศน.ตำบลสบตุ๋ยยังได้นำเทคโนโลยีต่างๆ มาต่อยอดเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน ในเรื่องอาชีพการทำขนมเบื้อง และได้เผยแพร่ในเพจ OOCC ของกศน.ตำบลสบตุ๋ย เพิ่มช่องทางการขาย สร้างรายได้ในชุมชนตำบลสบตุ๋ยอีกด้วย
สวัสดีครับผมนายภัคพลอินกองงามนักศึกษากศน.ตำบลสบตุ๋ยตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ ก็วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนักศึกษาครับ ทุกคนเลยนะครับก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยครับ MFP นะครับสบตุ๋ยออนไลน์ครับแอปสีชมพูของเรานะครับเข้ามาหน้าตาก็จะมีอยู่12 โหมด 12 ฟังก์ชันข้างในเนี่ยนะครับ ซึ่งการใช้งาน ก็บอกเลยว่าง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการบ้านครับซึ่งจะมีโหมดห้องเรียนออนไลน์นะครับจะเชื่อมต่อเข้ากับ Google Classroom ของเพื่อนๆเราเลยนะครับเราก็จะมีในส่วนของคลังสื่อครับก็จะมีในส่วนของเป็นหนังสือนะครับหนังสือเรียนที่อยู่ข้างหลังของผมตอนนี้นะครับก็จะอยู่ในนี้เป็นแบบอีบุ๊กนะครับแล้วก็จะมีการศึกษาภูมิปัญญานะครับให้กับเพื่อนๆที่อยากจะศึกษาเอาเป็นแนวทางในการต่อยอดในการ เป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ยครับในชีวิตประจำวันก็มีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตารางสอบครับตัวนี้ก็จะแจ้งตารางสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสอบกลางภาคสอบปลายภาคตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับบอกเพื่อนๆนักศึกษาเรานะครับแล้วก็จะมีคอนแทคนะครับของครูที่ปรึกษากศน.ตำบลนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ Facebook ของครูที่ปรึกษา Line แอดของครูที่ปรึกษาครับอยู่ในนี้เลยผมบอกเลยว่าแอปกศน.ตำบลสบตุ๋ยตัวนี้นะครับ ใช้ดีนะครับใช้ดีจริงๆเลยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้มากด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆมาลองใช้กันนะครับลองเปิดใจใช้กันนะครับทุกคนขอบคุณครับ